สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมราชวงศ์โอเปร่าค่ะ วันนี้หยิบทุนกันมาที่หกร้อยเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ bet สามสิบแล้วก็ auto กันไปที่สามสิบหมุนนะคะ เอาแตกกันไปที่ A นะคะ ไปกันต่อที่หน้ากากสีแดงค่ะ แตกกันไปที่ J ไปกันต่อที่หน้าเด็กนะคะ ไปกันที่ A ค่ะ เงินรางวัลได้ไปที่หกร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ เอาละค่ะธงสีฟ้าเข้ามา ได้วายมาสี่ตัวแตกกันไปที่หน้าเขียวนะคะ ไปกันต่อที่รองเท้าค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่หกร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะคะ แตกกันไปที่ K ค่ะ ไปกันต่อที่ผู้กันนะคะ ไปที่ K ค่ะ เอาธงสีแดงเข้ามานะคะ แตกกันไปที่หน้าเด็กค่ะ ไปต่อที่ผู้กันนะคะ ตามไปที่หน้าเด็กค่ะ ต่อไปที่รองเท้านะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด บาทนะคะ เอาแตกไปที่ Q ค่ะ ไปที่หน้าเด็กนะคะ แตกไปที่ A ค่ะ ไปต่อที่ J นะคะ ตามไปที่ K ค่ะ เงินรางวัลได้ไปที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ แตกไปที่ K ไปกันต่อที่สีเขียว หน้ากากสีเขียว เงินรางวัลได้ไปที่เก้าสิบเก้าบาท แตกไปที่หน้าเด็กค่ะ แตกไปที่ K นะคะ เอาแตกไปที่ Q ค่ะ ไปที่ผู้กันนะคะ ตามไปที่หน้ากากสีเขียว ต่อไปที่ J ค่ะ ไปที่ Q นะคะ ไปที่ J ค่ะ ตามไปที่ Q ต่อไปที่ K นะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาทนะคะ เอาแตกไปที่ J scatter มากันสามตัวมาดูว่าจะมีตัวที่สี่หรือเปล่า ตัวที่สี่เข้ามาแล้วนะคะ แตกไปที่ A ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหมุนฟรีกันที่แปดหมุนเลยนะคะ เอารอบนี้ได้ธงสีฟ้าแล้วก็สีแดงมาพร้อมกันเลย แตกกันไปที่ J นะคะ ไปต่อที่ A ค่ะ ตามไปที่ J นะคะ เงินรางวัลได้ไปที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด บาท เอารอบนี้ธงสีแดง ไปที่ผู้กันนะคะ ได้ธงสีฟ้ามาอีกแล้วนะคะทุกคน วายมาห้าตัวค่ะ แตกกันไปเกือบทั้งกระดานเลยนะคะ ไปต่อที่ K ค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะ เอาได้ธงสีแดงเข้ามานะคะทุกคน แตกไปที่รองเท้าค่ะ ไปต่อที่หน้าเด็กนะคะ ไปที่ผู้กันค่ะ ไปที่หน้ากากสีแดงนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะคะ เอาธงสีแดงเข้ามาค่ะทุกคน เอาธงสีแดงเข้ามาอีกรอบนะคะ แตกไปที่หน้ากากสีเขียวค่ะ เอาธงแดงเราเข้ามานะคะ ไปที่ผู้กันค่ะ รอบนี้ได้ธงสีฟ้านะคะ แตกไปที่เคค่ะ ไปที่หน้าเด็กนะคะ ธงสีฟ้ามาค่ะทุกคน แตกไปที่เคนะคะ ไปต่อที่รองเท้า เงินรางวัลได้ไปที่สองร้อยยี่สิบแปดบาท เอาธงสีแดงเรา แตกไปที่ผู้กันค่ะ ไปต่อที่รองเท้านะคะ เอาละทุกคนธงสีฟ้าเข้ามานะคะ แตกไปที่เคค่ะ เอาละค่ะเงินรางวัลหมุนฟรีสิบเก้าหมุนรอบนี้ได้เงินรางวัลไปที่ แปดพันสามร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะขอจบการเล่นเกมกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่ชอบให้เรามาเล่นเกมให้ดูแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ